กรขายไฟฟ้าปลดหนี้ได้ เก้า หมดยุคหาเงินจ่ายดอกทุกบาทที่จ่ายหนี้ต้องลด ต้นลดดอก กรณีดอกเบี้ยต้องลดต้นลดดอกด้วยนะครับ กระดุมเม็ดที่สามต้นทุนลดต้นทุนน้ำปุ๋ยเครื่องจักร พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรก็บ่นมากปุ๋ยก็แพงนะฮะ ทำปลูกอะไรไปก็ไม่คุ้มค่าปุ๋ยขาดทุนทุกปีอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้นะรัฐบาลที่ผ่านมาเขาดูแลยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกลแล้วก็อย่างนี้ครับ กระจายงบพัฒนาแหล่งน้ำให้ท้องถิ่นครอบคลุมพื้นที่นอกนอกเขตชลประทานเก้าสิบล้านไร่นะครับเก้าสิบล้านไร่ คือไกลไกลจากชลประทานนะนะก็ต้องพัฒนาแหล่งน้ำให้เขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มีแหล่งน้ำเฉพาะตรงที่ชลประทานเท่านั้นนะครับ ซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งปุ๋ยนะครับมีปุ๋ยสั่งตัดแม่ปุ๋ยราคาถูกผ่านสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและ วิสาหกิจชุมชนนะครับสนับสนุนการเลี้ยงสัตว์ลดต้นทุนเพิ่มเงินทุนขยายตลาด สิบสาม ดอกเบี้ย ผ่อนโดรนรถไถโดรนก็คือโดรนรถน้ำนะฮะ โดรนที่พ่นปุ๋ยอะไรประมาณนี้นะรถ นะฮะทุกวันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาการทำการเกษตรนะครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะถ้าผ่อนโดรนรถไถ รถดำนานะฮะ เครื่องจักรเกี่ยวกับการเกษตรยกเว้นเรือดำน้ำนะฮะเรือดำน้ำ ไม่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วแต่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ